สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับ
เอาหนูจะเฮ็ดอีหยังอะ
หาคนแล้วแต่ลูกแล้วแต่ลูกกิจกรรม
แล้วแต่ลูกใหญ่เพื่อนเพื่อนหยัง
เพราะว่าผู้จัดการเขาบอกอะ
ผู้จัดการเขาบอกให้ทำกิจกรรม
ให้ยังก็แล้วแต่ รุ่นเดียวกันนะมั้งรุ่นเดียวกัน เอาไหมฮะแล้วแต่เสียเกมได้ยัง
เดี๋ยวให้เขาพ่อเนี่ย
เอาคิดก่อนแล้วแต่ลูก
หนึ่ง อีกรูปนึงครับหนึ่ง สองสาม
อ่ะ
เอาทำกิจกรรมเนี่ย
เดี๋ยวให้คิดก่อนให้คิดก่อนนะหาคนเนี่ยเอาให้ยังเอา แล้วแต่คิดเอา
ถ่ายคลิปแล้วเราก็พูดว่าคายอ้อนอะ
เออแล้วแต่ห้าคนนี้นะห้าสาวเนี่ย เอาโทรศัพท์มา เยลลี่ สู้ๆนะ เธอต้องทำได้ เธอต้องทำได้
ตั้งแถวเดียวต้องทำได้
ถ้าหนูไม่ได้ขอตังค์ไปนวดได้ไหมคะหนูเมื่อย
บอได้บอได้
หนูยืนแต่10 โมง
บอได้ มันต้องได้นะ
เอาโถอายเฮ็ดกันข้างหลัง
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะจะทำอะไรอ่ะว่ามา จะทำอะไรอ่ะ เอาบอกนะห้าบอกห้าสาวนะว่าไงไปไกลๆกัน
ต้องเปลี่ยนสาวดิอีกสามคนเข้าไปดิเอาไว้ดิ
บัตรเท่าไหร่กี่บัตร แปดสาวจ้าแปดสาวแปดสาวลูกแปดสาวห้าแปดบัตรแปดบัตรสุดท้ายเนี่ยเอา
อะไรวะพูดว่าอะไร
แล้วแต่
ล้ำก็ได้แล้วเจ้า
แล้วแต่แล้วแต่เจ้าแล้ว
คายอ้อ
คิด
ฮะ
บอกก็แล้วแต่ให้เขาคิดก่อน
ภาพยนตร์คายอ้อ
แล้วมาอีกรอบนึงครับ
ฉายแล้วทุก ฉายแล้ว
อ่ะซ้อมกันซ้อมกันให้ซ้อมกันเนาะอ่ะซ้อมกันนะซ้อมก่อนซ้อมก่อนนะ ซ้อมก่อนนะ
เมเจอร์ไปไหน
<laughs> ให้มันได้ลูกสู้สู้ สู้สู้ๆเป็นกำลังใจให้สู้สู้ น้องมาแล้วครับ
เอาเลยค่ะ
เอา วางของก็ได้แมสเมื่อน่ะ ถอดก่อนเอาแล้วแต่ อีหลาอยู่น้ำกันนะ เดี๋ยว ไทยนะครับไทยที่จะพรที่จะการไทยนะไปเลยครับ พอแสงไฟให้ช่างภาพเขาเนี่ยเพิ่นนะ แล้วเพิ่นจัดการ
ยังไม่อีกน้อยนะ
แปดใบสุดท้ายครับ
เดี๋ยวไปสุดท้ายอ๋อ
เอา หาช่างภาพมาเลยครับมาอยู่ตรงนี้นะครับ
หนึ่งสองสาม ภาพยนตร์คายอ้อฉายแล้วเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
บ่พร้อมกันแหม ดังๆกันนี่แหม ต้องพร้อมกันกันนี่เอามันเอามาเย่เย่เลยมั่นใจหน่อยเมเจอร์อะเมเจอร์ดังๆหน่อย เอาหนึ่งเอาเลี้ยวนับเลี้ยวนับ
ขายอ้อฉายแล้วเมเจอร์
บอให้เขาบอกเองบอกดังๆ นับนับ แพ็กเกจนับเลย
เชียร์ข้างหลังให้หน่อย
โอเคเอา
ภาพยนตร์คายอ้อฉายแล้วเมเจอร์ทุกสาขา
เอ้ยเลิศ อ่ะ เอามาเอามาเอาทีนี้ แจกถ่ายรูปเลย นี่
ไม่ต้องไปนวดขาเลย
<laughs> ได้แถวเอเลยนะจ๊ะนั่งดูด้วยกัน
แถวเอเลยเหรอ
เป็นยังไงวะเนี่ยเป็นยังไง
เอ้ยอยู่แถวเอ
เสื้อพี่ตุ้ยหรือยัง
เออะไรอ่ะ
กูไม่เห็นเอาของเอาไป
เดี๋ยวถ่ายก่อน ถ่ายเองเลยหน่อยเออ
เยลลี่เชื่อพี่ตุ้ยหรือยัง
ไม่ครับ
ให้ฟรีไหมคะ
ไม่ได้หมอลำ
อย่างหมอลำอยู่ใส่
ไม่ได้ไป
หมอลำอยู่มูหลาไก่แท้มูกยานเป็นนี่นี่
เอาคนสวย
สาเกียรติห่อ
หมอลำอยู่ใส่
สาเกียรติห่อ
ไปป่ะ
บอมากปูสายไปข้างหน้านะลำโพงใส่
เตรียมจานหรอสาเกียรติห่อ
เขาเล่นอยู่ใส่
สาเกียรติหอ
เหรอ
เป็นอะไรวะเขาเรียกว่า
ส่วนหมอลำไปเบิ่งหมอลำเนี่ยนะ
แมนแมนเอาเขาต้องไปมึงคณะอื่นซอยกันแบบเอาไปปรับปรุงคณะเจะฟ้าของดี
นี่ เอาจังสี่เอาไล่มาเอาไล่ไป
รถแต่แบดเบิร์ด
นิสัย
เปิดให้เบิ้งเลยนี่
บ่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 มุกตื้นๆมุกสั้นๆบ่เสื้อดอก
สู้เราก็เสียกลัวแบด
โอเคทีนี้ถ่ายรูปโพสหน่อย ได้แล้วนะ ชัวร์แล้วนะทีนี้ไม่ได้ตัวนะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ดีใจบ่ลูกได้แล้ว
ดีใจ
เลี้ยงกันบ่
เรียนค่ะ
เอออันนี้ตั้งใจมา
ตั้งใจมา
หนูอุตส่าห์โดน
เห็นที่ไหนนี่
เรียนอาชีวะ
เรียนที่ไหนแล้วเห็นเขาในแจ้งข่าวบ่
ใช่ค่ะ
โอ้ดีใจอายุเท่าไหร่เนี่ย
16
ตั้งใจมาดูหนังคายอ้ออยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้จักไหมใครเนี่ย ด้านหลังน่ะ พี่อะไร เอาแล้วจะเอาบัตรคืนนะ ถ้าไม่รู้จักชื่อนี่พี่อะไร เออเก่งมากเก่งมากพี่อุ๋งอิงถูกต้องถูกต้องเลิศ อายุแสดงว่าอยู่มอะไรเนี่ย
อยู่ปวช2
อ๋อ เอาตั้งใจเด้อเบิงอันนี้ไม่ได้โดดมานะ
ไม่ค่ะ
โอเคโอเคโอเคจ้ะเอาโอเคดีใจ นี่พี่น้องโอ้ยคน เราเจอกันที่ไหนสาเกตใช่ไหม โอเค ลำโพงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวคนตัว เดี๋ยวคนตัวคนตัวขอบคุณ คนตัวขอบคุณ
เอาไลน์กูไปเลยก็ได้เนี่ย
ฮะ
เอาไอจีกูไปเลยก็ได้
เอาไอจีจริงหาสัตว์กับข้าวเหนียวจำแก้วถาหรอ
เอาเฟซกันเลย
ถามได้ก็ว่าแบตเบิด
เอาแบตหมดที่ดีก็เอาจำซื้อเฟซได้เนาะ
ถ้ามันแจวไล่มาเลยเบอร์โทรมาเลยมา
เอามา
เอาทียูเอาทียูพร้อมเบอร์โทรมามา
มึงแบตหมดยิงนี่
นี่ใสนี่แหละ
ว่าใครก็ว่าเปิดเหนียวเนี่ย
หน่าหน่ามันยังสนั่น
เอาถ้าเปิดไฮไลท์แล้วเดี๋ยว
หน่า
มันบ่ตีดแบต
บอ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 
แม่สตอรี่กูก็บ่ได้ถ่าย
มันเป็นการแสดง การแสดง แมน เอาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องความหมายครับ ลงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ทางช่องหมาตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้อง พี่น้องเป็นมารอบเบิ่งหนังคายอ้อพี่น้อง สุดยอดเลยครับ อุ้ยนี่โรบินสัน101ครับ เต็มหน้าฮอเลย ข้างนอก
คายอ้อนะคะฉายแล้วค่ะ เริ่มฉายตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ 17 กรกฎาคม แต่วันนี้ 18 กรกฎาคมน้องฮักแพงแจกบัตรเหมาบัตรฟรีเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งรอบ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปมีรอบน้องโซเฟียด้วยนะคะบ่าย
น้องกำลังมา
น้องมาแล้วแต่ว่า
กำลังมาถึง
มีแจกอีกรอบนึงค่ะ จากอะไรนะ จากผู้ใดก่อน
โอเคครับ บ๊ายบายสู้ๆลูก